ขณะเวลาเราขับรถนะคะ เรายังต้องใช้ Navigator ในการนำทาง แล้วชีวิตของเราล่ะคะ ถ้าบางครั้งมันสับสนมันวุ่นวาย หรือมันตัดสินใจอะไรไม่ได้ ใช้การเปิดไพ่ทาโร่มาช่วยนำทางด้วยจะดีไหมคะ สวัสดีค่ะโฮปศิลปพัฒน์เบญจภาวัฒนรัตน์ค่ะ หรือโฮปเปิดไพ่ร้อยหินเฉพาะบุคคลค่ะ ในชีวิตปัจจุบันนะคะ หลายๆ คนเจอกับสถานการณ์ที่มากมาย บางคนวุ่นวายกับการใช้ชีวิต หลายๆ ครั้งที่เราค่อนข้างที่จะสับสนและหาจุดยืนของตัวเองไม่เจอ ขณะเวลาเราขับรถนะคะ เรายังต้องใช้ Navigator ในการนำทาง แล้วชีวิตของเราล่ะคะ ถ้าบางครั้งมันสับสนมันวุ่นวาย หรือมันตัดสินใจอะไรไม่ได้ ใช้การเปิดไพ่ทาโร่มาช่วยนำทางด้วยจะดีไหมคะ การเปิดไพ่ของโฮปนะคะ จะไม่ตัดสิน แล้วก็จะไม่เป็นการที่จะไปบ่งวัดลูกค้าว่าจะต้องตัดสินใจแบบไหน แต่เป็นเพียงแค่การให้แนวทางที่ลูกค้าสามารถนำไปประดิษฐ์แล้วก็ตัดสินใจเองได้ในภายหลังค่ะ โฮปใช้อีกศาสตร์หนึ่งนะคะ ในการช่วย healing ลูกค้าด้วย ก็คือเป็นศาสตร์ที่เรียกกันว่าเรกิเพื่อช่วยในการ grounding ลูกค้าให้รู้สึกสงบลงจากสภาวะที่วุ่นวาย จากสภาวะสังคมต่างๆ ที่เข้ามากระทบ ทุกอย่างจะถูกเก็บเป็นความลับค่ะ จะรู้กันแค่เพียงเราสองคนเท่านั้นนะคะ จะไม่มีการนำเอา wording หรือว่าคำพูดที่ลูกค้าได้บอกเล่าหรือว่าได้ระบายไปสู่บุคคลภายนอก ฉะนั้นลูกค้าก็จะไว้ใจได้ค่ะ ว่าการที่ได้เบมพูดมาเล่าหรือว่ามาเปิดไพ่กับโฮปจะปลอดภัย คุณมีเรื่องราวที่ไม่สบายใจ คุณมีเรื่องราวที่ทุกข์ คุณมีเรื่องราวที่กังวล โฮปยินดีที่จะเป็นเพื่อนของคุณค่ะ